X gon' run them bands up.
Yeah, gang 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 slime ขอโทษครับที่ทำไม่ดี เธอก็เลยไม่อยากขอมี What the fuck ผมขอโทษทีจะไม่ลองให้มาหลุดคี Yeah yeah ตอนเด็กๆผมเล่นแต่เกม ทุกๆวันผมทำแต่เพลงพกยาน้ำมาไว้กางเกงให้ใจไปไม่มีใครเห็นและแกงกูแม่งโคตรนักเลงเข้าสตูเปิดเพลงบรรเลง fuck that shit ให้พวกดมเค yeah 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 เมาจนสุดมูลแล้วก็ลอง auto-tune กูลอยอยู่บนบอลลูนพวกไม่ใจมึงไปทางนู้นและพวกมึงไม่ได้มาถึงโฮดมึงเข้ามาเดี๋ยวกูจะชู ขอโทษครับที่ทำไม่ดี เธอก็เลยไม่อยากเขามีวันเธอฟังผมขอโทษทีจะไม่ลองให้มาหลุดคีลงรูปเธออยู่ในไอจีแล้วยกงงๆอยู่มา7 ปีแล้วเมื่อไรจะออกสักที ฟัง
ใช่ ฉันก็รู้ว่ามันไม่ดีที่เอาแต่เมาฉันขอโทษทีไม่ใช่ว่าฉันจะเป็นคนแบบนี้ฉันเองก็อยากเป็นคนที่ดีกว่านี้แต่ใจของผมยังให้เป็นแบบนี้ฉันเพียงแค่อยากให้เธอก็มีก็เธอเป็นดวงใจของฉันเลย baby
X gon' run them bands up.
AUT มาแก๊งและกระซิบจนตาลอยขอโทษทีกู slow studio MJ Town เปิดเพลงของเรานั่งซิบแล้วมันก็ยาว sorry ที่กูไม่เอาขอโทษที่ไม่เหมือนเขาเอาเป็นขอโทษนะคะคนดีโปรดเธอช่วยเขามีนี่จนเธอไปลองบินโลคีสวรรค์มีมาวิดไว้ที่พี่แทบไม่เอาไม่เขาตีไม่เอาเธอไม่ชอบแบบนี้โอ้ที่รัก I'm sorry hey นั่งบนดวงดาวและกระซิบฟ้าเทคนาวนั้นมันเพียงอาใจเรามันก็แค่ธรรมดา Target me to star จะไปเป็นซูเปอร์สตาร์ yeah.
ขอโทษครับที่ทำไม่ดี เธอก็เลยไม่อยากขอมีว่าเธอฟังผมขอโทษทีจะไม่ลองให้มาหลุดคีลงรูปเธออยู่ในไอจีแล้วยกงงๆอยู่มา7 ปีแล้วเมื่อไรจะออกสักที
จะเป็นคนดีแต่เธอดันไม่รอความรักที่ให้มันดันไม่พอเลิกคิดได้แล้วเธอต้องไปต่อถ้าเธอมีเขาฉันคงต้องยอมขอโทษที่ทำให้มีน้ำตารักฉันไม่ได้ฉันไม่มีน้ำยาเธอไม่ต้องทนเธอต้องจากลาฉันขอแค่เพียง
ฟังได้
ให้เธอกลับมา
X gon' run them bands up.
เธอมาไม่ดีผมมาอยู่กับแกงเพราะในตอนนี้ผมนำแต่แบงคนที่เธอฝันไม่ใช่ฉันคนนี้ทิ้งฉันไปเศร้าคนอื่นมาแทนชีวิตตอนนี้เหมือนตายทั้งเป็นใช้ชีวิตทั้งยากทั้งเย็นทุกการกระทำหรือเรื่องต่างๆฉันจะเป็นคนสร้างฉันเป็นคนบรรเลง ฉันใช้กัญชาเพื่อบรรเทา แต่ในทุกๆวันฉันไม่เคยลืมเลยต้องทำยังไงให้มันต้องสร่างเมาทั้งเจ็บทั้งเศร้าฉันไม่เคยลืมเลย ไม่เคยลืมเล ไม่เคยลืมเลย